กระบี่จงมา บทที่หนึ่งแมลงตื่นจากการจำศีลท่ามกลางแสงสนธยาในพื้นที่เงียบสงัดแห่งหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าตรอกนีผิงของเมืองเล็กมีเด็กหนุ่มร่างผอมบางผู้หนึ่งอยู่อาศัยเพียงลำพังอย่างเดียวดายเวลานี้มือข้างหนึ่งของเขาถือเทียนไขส่องไฟไปตามคานบ้านผนังเตียงไม้และอื่นๆส่วนอีกมือหนึ่งถือกิ่งต้นท้อตีตีตบตบไปตามจุดต่างๆเหล่านั้นเพื่อขับไล่พวกงูพิษหรือไม่ก็ตะขาบตามความเคยชินปากก็พร่ำท่องถ้อยคำโบราณโบราณที่บรรพบุรุษของเมืองเล็กแห่งนี้สืบทอดต่อกันมาไปด้วยว่าวันที่สองเดือนสองไฟสองคานกิ่งท้อตีผนังงูและแมลงไม่แฝงตามบ้านเรือนคนเด็กหนุ่มแซ่เชิญนามผิงอันบิดามารดาจากไปตั้งแต่เขายังเด็กเมืองเล็กแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องการทำเครื่องปั้นดินเผานับตั้งแต่ที่ราชวงศ์นี้สถาปนาขึ้นมาเมืองเล็กก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่สำคัญอย่างการตรวจสอบและเผาภาชนะสำหรับงานพระราชพิธีให้แก่ทางราชสำนักจึงมักจะมีขุนนางของราชสำนักมาประจำการอยู่ที่นี่ตลอดทั้งปีเพื่อรับผิดชอบตรวจสอบดูแลเรื่องเตาเผาเด็กหนุ่มผู้ไร้ที่เพิ่งกลายไปเป็นช่างทำเครื่องปั้นนานแล้วตอนแรกๆเขาทำแค่งานใช้แรงงานทั่วไปคอยติดตามอยู่ข้างกายอาจารย์ผู้หนึ่งที่มีนิสัยฉุนเฉียวขี้หงุดหงิดต้องทำงานยากลำบากมาหลายปีเพิ่งจะได้เรียนรู้เคล็ดลับในการเผาเครื่องปั้นมานิดหน่อยผลกลับกลายเป็นว่าโชคชะตาเล่นตลกจู่ๆเมืองเล็กแห่งนี้ก็สูญเสียยันคุ้มกันกายอย่างการทำเครื่องปั้นดินเผานี้ไปเพียงแค่ค่ำคืนเดียวเตาเผารูปมังกรหมอบที่ล้อมเรียงรายอยู่ทั่วเมืองเล็กหลายสิบเตาก็ถูกทางการสั่งปิดไฟในเตาถูกดับจนมอดสนิทเชิญผิงอันวางกิ่งต้นท้อที่เพิ่งหักมาใหม่ลงเป่าเทียนให้ดับเดินออกจากในห้องมานั่งลงบนขั้นบันไดเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มีดวงดาวดานดาษจนถึงตอนนี้เด็กหนุ่มก็ยังคงจำได้อย่างชัดเจนว่ายามเช้าตรู่ของปลายฤดูใบไม้ร่วงปีกลายอาจารย์แซ่เหยาที่รับตนเป็นลูกศิษย์แค่ครึ่งตัวผู้นั้นถูกคนไปพบว่านั่งหลับตาสิ้นใจอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่เล็กๆหน้าเตาเผาและคนที่มีฝีมือดีอย่างตาเฒ่าเหยาผู้นี้ก็นับว่าหาได้ยากยิ่งนักพวกช่างฝีมือของเมืองเล็กที่ทำเป็นแค่เผาเครื่องปั้นมาทั้งชีวิตทั้งไม่กล้าละเมิดกฎไปใช้เตาเผาเครื่องบรรณาการแล้วก็ยิ่งไม่กล้านำเครื่องปั้นที่เก็บไว้ในคลังออกมาขายให้แก่ชาวบ้านเป็นการส่วนตัวพวกเขาจึงจำต้องพากันหาทางออกอย่างอื่นเชิญผิงอันที่อายุสิบสี่ปีจึงถูกขับออกมาพอกลับมาถึงตรอกนีผิงเขาก็ต้องกลับมาอยู่บ้านหลังเก่าผุพังที่สภาพชวนสังเวชจนแทบจะเรียกได้ว่าเหลือเพียงผนังสี่ด้านต่อให้เฉินผิงอันอยากจะทำตัวเป็นลูกที่ล้างผลาญพ่อแม่มากแค่ไหนเขาก็ไม่มีโอกาสให้ได้ลงมือทำตัวเป็นผีเร่ร่อนลอยไปลอยมาอยู่พักใหญ่เด็กหนุ่มก็ยังหาช่องทางหาเงินเลี้ยงชีพไม่เจออาศัยเงินออมเล็กน้อยที่มีอยู่จึงพอจะประทังให้เด็กหนุ่มอิ่มท้องไปแต่ละมือเมื่อหลายวันก่อนได้ยินว่าตรอกชีหลงที่อยู่แถบนอกเมืองมีช่างตีเหล็กต่างถิ่นแซ่หลวนคนหนึ่งมาอยู่อาศัยเขาเป่าประกาศว่าต้องการรับลูกศิษย์ไปช่วยตีเหล็ก เจ็ดแปด คนไม่มีเงินค่าจ้างให้แต่มีข้าวให้กินทุกมื้อ เฉินผิงอันรีบไปทันทีหวังลองเสี่ยงโชคคาดไม่ถึงว่าชายคนนั้นเพียงแค่ปลายตามองเขาทีเดียวก็ปฏิเสธอย่างไม่ไว้หน้าตอนนั้นเฉินผิงอันไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งทำงานเป็นช่างตีเหล็กไม่ต้องดูที่กำลังแขนแต่ดูที่หน้าตาว่าดีหรือเลวกระนั้นหรือต้องรู้ว่าถึงแม้เฉินผิงอันจะร่างผอมบางแต่เรี่ยวแรงของเขากลับดูถูกไม่ได้นี่คือต้นทุนทางกายที่เด็กหนุ่มฝึกฝนมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ต้องทำเครื่องปั้นดินเผา นอกจากนี้เฉินผิงอันยังติดตามอยู่ข้างกายผู้เฒ่าเหยาคอยวิ่งวุ่นไปทั่วภูเขาแม่น้ำลำธารในรัศมีร้อยลี้ของเมืองเล็กเพื่อทดลองชิมรสชาติของดินชนิดต่างๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงงานเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นไม่ว่าจะเป็นงานที่ลำบากหรืองานที่สกปรกแค่ไหนก็ยินดีทำไม่เคยยืดเยื้ออืดอาดน่าเสียดายที่ผู้เฒ่าเยาไม่เคยชอบเฉินผิงอันเขารังเกียจที่เด็กหนุ่มไม่ฉลาดเฉลียวทึ่มทื่อไม่รู้จักพลิกแปลงเทียบกับหลิวเซียนหยางศิษย์เอกของเขาไม่ติดก็ไม่แปลกที่ผู้เฒ่าจะลำเอียงครูเป็นผู้ชี้ทางศิษย์ต้องเดินเองยกตัวอย่างเช่นการขึ้นรูปเครื่องปั้นหลิวเซียนหยางใช้เวลาสั้นๆเพียงครึ่งปีก็ได้มาตรฐานเดียวกับเฉินผิงอันที่ฝึกฝนอย่างยากลำบากมาสามปีแล้วแม้ว่างานฝีมือนี้อาจจะไม่ได้นำมาใช้อีกตลอดชีวิตแต่เฉินผิงอันก็ยังคงทำเหมือนในอดีตนั่นคือหลับตาลงจินตนาการว่าด้านหน้าตัวเองมีแผ่นหินและแป้นหมุนวางอยู่ก่อนจะเริ่มฝึกขึ้นรูปเพื่อให้เคยชินทุกๆหนึ่งเคอที่ผ่านพ้นไปเด็กหนุ่มจะพักครู่หนึ่งสะบัดข้อมือแล้วทำต่อเหมือนเป็นวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งเรี่ยวแรงทั้งหมดในกายหายสิ้นเฉินผิงอันถึงได้ลุกขึ้นยืนสาวเท้าเดินเล่นในลานบ้านพลางยืดเส้นยืดสายไปด้วยไม่เคยมีใครสอนวิธีพวกนี้ให้แก่เฉินผิงอันนี่คือเคล็ดลับที่เขาคิดขึ้นมามั่วๆด้วยตัวเองยามที่เสียงต่างๆเงียบลงเฉินผิงอันพลันได้ยินเสียงหัวเราะเย้ยหยันเสียดหูเขาจึงหยุดเท้าแล้วก็เป็นดังคาดพอหันไปมองก็เห็นคนวัยเดียวกันลังนั่งยองอยู่บนกำแพงสยายปากมองเขาด้วยสีหน้าเหยียดหยามอย่างไม่ปิดบังคนผู้นี้คือเพื่อนบ้านเก่าแก่ของเฉินผิงอันว่ากันว่าเขาคือลูกนอกสมรสของอดีตใต้เท้าผู้ตรวจการงานเตาเผาคนก่อนใต้เท้าคนนั้นเกรงคำครหากลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานสุดท้ายจึงเดินทางกลับไปรายงานผลปฏิบัติการที่เมืองหลวงเพียงลำพังแล้วยกลูกชายให้กับคุณนางที่มารับช่วงตำแหน่งต่อซึ่งมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีต่อกันให้ช่วยดูแลตอนนี้อยู่ดีๆเมืองเล็กแห่งนี้ก็สูญเสียสิทธิ์ในการสร้างเครื่องปั้นดินเผาไปใต้เท้าผู้ตรวจการที่รับผิดชอบดูแลเตาเผาของราชสำนักยังแทบจะเอาตัวเองไม่รอดแล้วจะมีเวลามาสนใจลูกนอกสมรสกับเพื่อนร่วมงานเสียที่ไหนดังนั้นหลังจากทิ้งเงินไว้ให้ส่วนหนึ่งเขาก็รีบเผ่นกลับเมืองหลวงเพื่อเตรียมผูกมิตรกับผู้อื่นต่อไปทว่าชีวิตของเด็กหนุ่มข้างบ้านที่กลายมาเป็นลูกกำพร้าโดยไม่รู้ตัวกลับยังคงสุขสบายวันๆเอาแต่พาสาวใช้ประจำตัวเดินเตร็ดเตร่เข้านอกออกในเมืองเล็กต่อให้ว่างงานไม่มีอะไรทำอยู่เป็นปีๆก็ไม่เคยต้องกลัดกลุ้มเรื่องเงินทองไม่มีใช้ กำแพงดินที่ล้อมบ้านของคนในตรอกนีผิงค่อนข้างต่ำ อันที่จริงเด็กหนุ่มข้างบ้านผู้นี้ไม่จำเป็นต้องเขย่งปลายเท้าก็สามารถมองเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลานบ้านฝั่งนี้ได้อย่างชัดเจน แต่ทุกครั้งที่พูดคุยกับเฉินผิงอัน เขาจะชอบปีนขึ้นมานั่งยองอยู่บนกำแพงเสียทุกครั้ง เมื่อเทียบกับชื่อเฉินผิงอัน ที่ฟังดูธรรมดาตื้นเขินแล้ว ชื่อของเด็กหนุ่มข้างบ้านนับว่าสูงส่งกว่ามากนักเขามีนามว่าซ่งจีซิน ขนาดสาวใช้ที่รับใช้ใกล้ชิดข้างกายเขา ก็ยังมีชื่อเรียกที่สุภาพไพเราะว่า จื้อกุย ตอนนี้ดรุณีน้อยยืนอยู่ข้างกำแพงนางมีดวงตาเหมือนผลสิง สายตาขลาดเคล้าขี้กลัว มีเสียงหนึ่งตะโกนดังมาจากข้างประตูหน้าบ้าน สาวใช้คนนี้ของเจ้าขายหรือไม่ ซ่งจีซินอึ้งงันไปชั่วครู่ ก่อนจะหันหน้าไปมองที่มาของเสียง แล้วจึงเห็นเด็กหนุ่มสวมชุดผ้าแพรงดงามยืนอมยิ้มอยู่นอกลานบ้านเป็นใบหน้าที่แปลกตาอย่างสิ้นเชิง ข้างกายของเด็กหนุ่มชุดแพรมีผู้เฒ่าเรือนกายสูงใหญ่คนหนึ่งยืนอยู่ ใบหน้าของเขาขาวซีด แต่สีหน้าดูอ่อนโยนกำลังรีตามองประเมินหนุ่มสาวที่อยู่บ้านติดกัน สายตาของผู้เฒ่ากวาดผ่านเฉินผิงอันไปอย่างไม่คิดจะหยุดชะงัก แต่เมื่อมองไปยังซ่งจีซิน และสาวใช้ผู้นั้นกลับหยุดจ้องครู่หนึ่ง ก่อนที่รอยยิ้มของเขาจะค่อยๆสยายกว้างขึ้น ซ่งจีซินปลายตามองขายสิ ทำไมจะไม่ขาย เด็กหนุ่มผู้นั้นอมยิ้มน้อยๆ งั้นเจ้าบอกราคามาเลย สาวน้อยเบิกตากว้างด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ ดูคล้ายกวางสาวที่ตื่นตระหนก ซ่งจีซินกรอกตาขึ้นสูง ยื่นนิ้วหนึ่งออกมาตรงหน้าแล้วสายไปมา เงินขาวหนึ่งหมื่นตำลึง เด็กหนุ่มชุดแพรพยักหน้ารับด้วยสีหน้าปกติ ตกลง ซ่งจีซินเห็นว่าเด็กหนุ่มไม่ได้ล้อเล่นจึงรีบเปลี่ยนคำพูดทองคำสองหมื่นตำลึงต่างหาก มุมปากเด็กหนุ่มชุดแพรตวัดโค้งขึ้นล้อเจ้าเล่นหลอกหน้า สีหน้าของซ่งจีซินมืดทะมึนทันที เด็กหนุ่มชุดแพรไม่ได้สนใจซ่งจีซินอีก แต่ย้ายสายตามามองเฉินผิงอัน วันนี้โชคดีที่ได้เจ้า ข้าถึงซื้อปลาลีตัวนั้นไปได้ พอซื้อกลับไปข้ายิ่งมองมันก็ยิ่งถูกใจ คิดไว้แล้วว่าจะต้องมาพบเจ้าเพื่อขอบคุณสักครั้งให้ได้ ดังนั้นจึงให้ท่านปู่อูพาข้าเร่งเดินทางข้ามวันนะข้ามคืนมาพบเจ้า เขาโยนถุงเงินปักดิ้นหนักอึ้งถุงหนึ่งไปให้แก่เฉินผิงอัน ก่อนกล่าวด้วยรอยยิ้มสดใส นี่คือค่าตอบแทน เจ้าและข้าถือว่าหายกันแล้ว เฉินผิงอันคิดจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เด็กหนุ่มชุดแพรรูรากลับหมุนกายเดินจากไปแล้ว เฉินผิงอันขมวดคิ้วตอนกลางวันตนได้พบกับชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง ถือข้องใส่ปลาเดินอยู่บนถนนใหญ่โดยบังเอิญ ชายผู้นั้นจับปลาลีสีทองตัวยาวเท่าฝ่ามือมาได้ตัวหนึ่ง มันกระโดดอยู่ในข้องไม้พายอย่างรุนแรง เฉินผิงอันเพียงแค่มองปราดเดียวก็รู้สึกชอบมันมากๆ จึงเอ่ยปากถามว่าจะขอซื้อมันด้วยเงินสิบอีแปดได้หรือไม่ เดิมทีชายวัยกลางคนก็แค่จับปลามากินฉลองกับตัวเอง แต่พอเห็นว่ามีช่องทางได้ผลประโยชน์ก็ถึงกับนั่งลงตั้งราคา แถมยังตั้งราคาแพงมากหากไม่จ่ายสามสิบอีแปดจะไม่ขายเด็ดขาด เฉินผิงอันที่ถุงเงินแฟบแบน มีเงินมากมายขนาดนั้นเสียที่ไหน แต่กระนั้นก็ยังตัดใจจากปลาลีสีทองอร่ามตัวนั้นไม่ลง จึงตื้อขอชายวัยกลางคนไม่เลิก พยายามจะหันราคาให้เหลือสิบห้าอีแปะหรือจะยี่สิบอีแปะก็ยังสู้ และขณะที่ชายวัยกลางคนเริ่มเกิดความลังเลนั้นเอง เด็กหนุ่มสวมชุดแพรกับผู้เฒ่าสูงใหญ่ก็ผ่านทางมาพอดี พอมาถึงพวกเขาก็ใช้เงินห้าสิบอีแปะซื้อปลาลีพร้อมข้องใส่ปลาไปอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลงเฉินผิงอันจึงได้แต่มองพวกเขาเดินจากไปตาปริบๆด้วยความจนใจ เขาจ้องเขม็งไปยังแผ่นหลังของปู่หลานคู่นั้น ที่เริ่มเดินจากไปไกลทุกขณะซ่งจีซินที่พอดึงเอาสายตาแค้นเคืองกลับมาได้แล้วก็กระโดดลงจากกำแพง เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้จึงพูดกับเฉินผิงอันว่า เจ้ายังจำงูสี่ขาตัวที่เข้ามาบ้านข้าตอนเดือนหนึ่งได้ไหมเฉินผิงอันพยักหน้ารับ มีหรือจะจำไม่ได้ ต้องเรียกว่าจำได้ชัดเจนเหมือนเพิ่งผ่านไปเมื่อวานเลยทีเดียวตามประเพณีที่สืบทอดกันมานานหลายร้อยปีของเมืองเล็กแห่งนี้ หากมีสัตว์ประเภทเลื้อยคลานเข้ามาในบ้าน ถือเป็นลางดี เจ้าของบ้านห้ามขับไล่หรือฆ่าทิ้งเด็ดขาด เมื่อวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ขณะที่ซ่งจีซินกำลังนั่งอาบแสงอาทิตย์อยู่บนธรณีประตู มีงูสีขาตัวหนึ่งคลานผ่านหน้าเขาเข้าไปในบ้านซ่งจีซินรีบคว้าหางมันไว้แล้วโยนเข้าไปในลานบ้าน คาดไม่ถึงว่ายิ่งโดนจู่โจม งูสี่ขาที่โดนจับโยนหลายครั้ง จนสภาพกระเซาะกระเซิงตัวนั้น จะยิ่งกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆ หลายครั้งเขาก็ทำเอาซ่งจีซินที่ไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผี โกรธจนควันออกหูด้วยความเดือดดาล เขาจึงโยนมันเข้าไปในลานบ้านของเฉินผิงอัน คาดไม่ถึงว่าวันต่อมาซ่งจีซินจะเห็นงูสี่ขาตัวนั้นนอนขดตัวอยู่ใต้เตียงของตัวเองซ่งจีซินรู้สึกถึงแรงกระตุกตรงชายแขนเสื้อตัวเองจากดรุณีน้อย เด็กหนุ่มและดรุณีน้อยรู้ใจกันเป็นอย่างดี เขาจึงกลืนคำพูดที่มารออยู่ตรงปากกลับลงคอไปอีกครั้ง ที่เขาอยากจะพูดก็คือ เมื่อไม่นานมานี้ตรงหน้าผากของงูสี่ขา หน้าตาน่าเกลียดตัวนั้นปูดนูนขึ้นมาเหมือนจะมีเขางอกอย่างไรอย่างนั้น ทว่าตอนนี้ซ่งจีซินกลับเปลี่ยนคำพูดเสียหมายว่า เดือนหน้าข้าและจื้อกุยจะต้องไปจากที่นี่ เฉินผิงอันถอนหายใจหนึ่งที่เดินทางปลอดภัยซ่งจีซินกล่าวด้วยน้ำเสียงกึ่งจริงใจกึ่งเสแสร้ง มีของบางอย่างที่ข้าขนย้ายไปด้วยไม่ได้ เจ้าห้ามฉวยโอกาสที่บ้านข้าไม่มีใครอยู่ เข้าไปขโมยของเสียละ เฉินผิงอันส่ายหน้า จู่ๆซ่งจีซินก็หัวเราะร่าเสียงดัง ก่อนจะชี้หน้าเฉินผิงอัน พูดหน้าเป็นว่าขี้ขลาดเหมือนหนู มีหน้าเล่าถึงได้เกิดมายากจนข้นแค้น อย่าว่าแต่ชาตินี้ที่ต้องตกยากถูกคนรังแกเลย ไม่แน่ว่าชาติหน้าก็อาจหนีไม่พ้นชะตากรรมเช่นนี้ เฉินผิงอันนิ่งเงียบไม่โต้ตอบต่างคนต่างกลับบ้านของใครของมัน เฉินผิงอันปิดประตูลงเดินไปทอดตัวลงบนเตียงไม้แข็งทื่อ เด็กหนุ่มผู้ยากจนหลับตาลงปากพึมพำเบาๆ ว่าซุยซุยผิงซุยซุยอัน ซุยซุยผิงอัน ซุยซุยผิงอันจบบทที่หนึ่งโปรดติดตามตอนต่อไป